วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ที่สภาอูลามะ ฟาตอนี ดารุสลามมูลนิธิ ตำบลบาราโหม อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี พลตรีธิราแดหวา รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เป็นประธานในพิธีเปิดงานเมาลิดสัมพันธ์ ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง เพื่อเป็นการรำลึกและให้ความสำคัญ เกี่ยวกับชีวประวัติของท่านนบีมูฮัมหมัด และสร้างความสามัคคีระหว่างผู้นำศาสนากับชุมชน และชุมชนกับชุมชน โดยมีนายอับดุลการีม นาคนาวา ประธานสภาอุลามะฟาตอนีดารุสลามมูลนิธิพร้อมด้วย นายกสมาคมสถาบันปอเนาะห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ร่วมงานเป็นจำนวนมาก พลตรีธิราแดหวา รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ากล่าวว่า รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงานเมาลิดสัมพันธ์ในครั้งนี้ ซึ่งงานเมาลิดถือเป็นงานที่สำคัญของพี่น้องมุสลิมทั่วโลก เพื่อเทิดพระเกียรติท่านศาสดานบีมูฮัมหมัด และเผยแพร่พระจริยวัตรของพระองค์ ให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาและเรียนรู้ เกี่ยวกับเกียรติประวัติของพระองค์ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมประเพณี วัฒนธรรมที่ดีงามของจังหวัดชายแดนภาคใต้ สร้างความสมานฉันท์ของศาสนิกในการอยู่ร่วมกัน ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง เป็นการร่วมกันเสริมสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างแท้จริง